สวัสดีค่ะพวกเธอกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเดอะซิมคาถามหาสนุกนะคะ อยู่กับดิฉันชาคริตนะคะ คนเดิมบ้านหลังเดิมค่ะ เมื่อกี้ฉันไปเที่ยวเมืองเวทมนต์มานะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้กลับมาอยู่บ้านหลังเดิมแล้วนะคะ อันนี้เป็นไอเทมใหม่นะคะ ที่ฉันอยากแนะนำทุกคนเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเวลาเราจะใช้เนี่ยมันเป็นไอเทมเขาเรียกว่าไอเทมเทพอะค่ะ เราสามารถสร้าง skill ของเราให้เต็มก็ได้นะคะ เพิ่มอันนี้เพิ่มเงินนะคะ เพิ่มเงินล้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ดูเงินเลยนะคะ อย่างเงินในบัญชีเราก็จะเพิ่มมาเห็นไหมคะคุณพวกเธอ แล้วก็จะมีการเพิ่มเหรียญ magic ก็ได้นะคะ ไอเทมตัวนี้มันเลิศมากเลยวิตายแล้วฉันรวยแล้วฉันมีเงินเป็นล้านแล้วล่ะค่ะคุณ อายอาย อ่ะเดี๋ยวไหนๆก็มาถึงแล้วก็ขอเสี่ยงโชคกับจินนี่หน่อยละกันเนาะว่าจะมีอะไรให้เราบ้าง จินนี่ค่ะจินนี่ค่ะออกมาหน่อยสิคะ ถูถูถูค่ะถูถูถูอ่ะอ่ะเขย่าเขย่าค่ะอ่ะ ออกมาแล้วค่ะ
Oh.
ว้าจินนี่เซค่ะไหวไหมล่ะคะหน้า
Porsal Gafaz.
จะเอาเป็นทำงานทั้งวันโดยไม่เล่นหรือจะเลือกเล่นทั้งวันโดยไม่ทำงานดีล่ะวันนี้อยากจะให้ข้าช่วยเจ้ายังไงดีฉันอยากว่างอะค่ะ
Babafonez. Tubaconel.
อะไรอะคะ เสียงดนตรีมาไม่ค่อยจะดีเลย
Oncuvari. Bra. Spigolte Yalal.
อะไรคะโอ้ลูกไฟอันยิ่งใหญ่ชักจะไม่สนุกแล้วสิหมายความว่าไงคะอ้ายตายแล้วค่ะคุณวอกเตอร์ไฟไหม้จินนี่โอ้ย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  อีเลวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันต้องหาที่หลบแล้วค่ะฉันต้องหลบในอ่างน้ำค่ะหลบในอ่างน้ำค่ะ เขาบอกว่าไฟไหม้บ้านต้องเอาอ่างน้ำหลบนะคะนี่ค่ะฉันมีสัญญาณดับเพลิงค่ะมีคนมาช่วยค่ะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเราอาบน้ำตามสบายนะคะ แก้ผ้าก่อน ส่วนเรื่องอารมณ์ไม่เต็มไม่ต้องห่วงนะคะไอเทมนี้ช่วยได้กด refresh นะคะ ต้องการความสดชื่นค่ะ อาบน้ำค่ะคุณพวกเธอว่าแล้วฉันจ้างแม่บ้านหรือยังเนี่ย ฉันจ้างคนสวนก่อนละกันนะสวนบ้านฉันมันเน่ามากแล้ว บริการคนสวน วิตายแล้วมีคนเสิร์ฟเหรอคะ จ้างคนสวนทุกๆ3วันโอเคค่ะจ้างค่ะจิบจิบนะคะมีเงินเป็นล้านแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะดิฉันต้องขอเวทมนต์ทำให้คนหลงรักค่ะเดี๋ยวดิฉันจะไปจีบผู้ชายนะคะ สร้างความสัมพันธ์ด้วยโอเค จะไปจีบใครดีมันดึกแล้วนะคะ มันยังไม่มีใครให้จีบนะคะงั้นก็ทานอาหารไปก่อนละกันทานของว่าง รถรับอาจจะต้องไปทำงานแล้วหรอลืมไปเลยนะคะเนี่ยว่าฉันต้องทำงานเนี่ย อาย ไปนั่งก่อนนะคะอายอายอาย นั่งพักก่อนค่ะรอรถทำงานมารับนะคะ มาอย่างมาแล้วค่ะไปทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปเสกมนต์ให้ผู้ชายหลงรักนะคะเริ่มด้วยผัวอีเบลล่าก่อนเลย เดี๋ยวกลับมาโทรศัพท์ไปย่านชุมชนนี่แหละเดี๋ยวก็เจอมัน อันนี้พวกแม่บ้านคนสวนก็มาทำงานกันใหญ่เลยนะคะฉันเสกแม่บ้านได้ไหมอะเสกไม่ได้ อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบกลับมา อีดำ ไว้ว่าตัวเองทำไมกักคุณพวกเธอ กลับบ้านมาแล้วนะคะวันนี้นะคะ อันนี้ก็ได้เงินกลับมาตอนนี้ฉันเป็นครูช่วยสอนแล้วนะคะอีกไม่นานก็คงจะได้เป็นฝ่ายปกครองแล้วค่ะคุณพวกเธอฉันจะได้เป็นครูเขียวค่ะ โอเคฉันสั่งเรียกรถแท็กซี่เรียกรถรางมาแล้ว มาแล้วค่ะดิฉันไปก่อนนะคะ ไปหาผู้ชายค่ะ มีที่ไหนบ้างเนี่ยไปแหล่งช้อปปิ้งอาจจะไปตลาดนี่ดีกว่าค่ะสี่แยกนะคะ ถึงแล้วค่ะแหมสมัยฉันเล่นเด็กๆนี่โหลดนานเหลือเกินนะคะ มาเล่นยุคนี้นี่รู้สึกไวๆไหนคะมีผู้ชายคนไหนฉันไล่มนใส่ได้บ้างไหมคะ อย่างดิฉันนี่คงแบบว่า ใช้ความสามารถไม่ได้ค่ะต้องใช้มนเสกนะคะผู้ชายถึงจะรักค่ะ นี่ไงเจอแล้วค่ะ ผัวผัวผัวจับมือก่อนจับมือก่อน อายอายอาย สวัสดีค่ะ
Oh, my wasna.
มอร์ติเมอร์เจอกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันคิดว่าเราควรจะมีความสัมพันธ์กันที่ดีงามนะคะ กระชับความสัมพันธ์ก่อนละกัน อมเพียงไงตายแล้วมีความสุขค่ะ จากนั้นก็เสกคาถา ใบหน้ายิ้มแย้มนะคะซึ่งหมายถึงเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นไงล่ะคะคุณพวกเธอฉันแอบใช้คาถาอยู่ห่างๆนะคะ จากนั้นก็ต้องใช้คาถา เสกคาถารักจับใจนะคะ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดอมเพียงอีเบลล่ามึงไม่รู้เรื่องนะคะ ผัวมึงต้องเป็นของกู เขาหลงรักฉันแล้ว ที่รักค่ะขอจุ๊บหน่อยค่ะ อายอายอาย ที่รักค่ะขอจุ๊บหน่อยอุ๊ย ดีใจจังเลยค่ะ อิจฉากันละสิ อิจฉาฉันกันใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะ มีของขายด้วยเหรอเทียนไขหัวกะโหลก
Clump.
อ๋อนี่ขายพวกหน้ากากใช่ไหมคะ
Yeah,
อันนี้ร้านขายหน้ากากค่ะ หน้ากากผู้อาลัยความหลังดูเขาแปลสิคะหน้ากากเสื่อมทรามหน้ากากพิเลิศหน้ากากสัตว์ร้ายภายในจิต อย่างดิฉันต้องใช้หน้ากากเสื่อมทรามนะคะ อันไหนคะ เลือกก่อน อัน นี้นะคะ
Oh, ah, that's it.
อายอาย จ่ายตังค์หน่อยค่ะจ่ายไม่ได้ ทำไมจ่ายไม่ได้ล่ะ อารมณ์เสียนะคะคุณพวกเธอ วิซื้อเพรตตี้ก่อนแหมนี่ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนฉันเล่น The Sims นี้ใช่ไหมแล้วฉันก็กินพวกเพรตตี้ในเกมอ่ะแล้วฉันก็สงสัยมานานว่ามันคืออะไรวะไอ้ pastry เนี่ยฉันก็เลยไปซื้อ Danish pastry ของไอ้นี่กินค่ะของอะไรวะ การบินไทยอ่ะ
Hiya, Lawala.
การบินไทยชื่อแบรนด์อะไรวะลืม นึกไม่ออกนั่นแหละ ขนมการบินไทยอ่ะ อร่อยมากเลยเนาะ
Galmuzipta? Marlonto. Oza, Loki.
นี่ค่ะฉันก็ซื้อมากินแล้วฉันก็มโนว่าตัวเองเป็นตัวซิมนะคะ
Padua.
จับจับจับอร่อยจังเลยจับจับจับ โอเคค่ะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะได้ผู้ชายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดทให้ท่านผู้ชมดูนะคะและทุกคนจะรู้ว่าเดทแรกของฉันมันเลิศขนาดไหน กลับก่อนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะมัน5 โมงเย็นแล้วแต่ว่าพอเรากลับบ้านไปเวลามันก็จะย้อนกลับไปเท่ากับตอนที่เราออกมาน่ะ ดังนั้นฉันยังมีเวลาอีกเยอะค่ะ รถมารับสักทีสิคะมาแล้วค่ะ อายอายไปก่อนนะคะคุณ นี่ค่ะเดี๋ยวจะชวนไปเดทนะคะกลับบ้านก่อนค่ะ ชวับมาแล้วค่ะเห็นไหมคะเพิ่งเป็นบ่าย 2เองเลิศไหมล่ะคะคืน โทรหาเพื่อนบ้านจะชวนมอร์ติเมอร์ไปเดท ก็อดมอร์ติเมอร์ ต้องเรียกมาบ้านก่อนละนี่ชวนไปเที่ยวชวนไป downtown อ้าวไปทำงาน ตอนแหลเมื่อกี้ฉันยังเห็นเธออยู่ที่ย่านนี่อยู่เลยย่านชุมชน อารมณ์เสียเดี๋ยวก็คงเลิกงานแล้ว สักเย็นๆแล้วกันนะตอนนี้นั่งรอ นั่งสวยรอ ระหว่างรอนี้หากิจกรรมอะไรทำดีกว่า มีคาถาอะไรให้เสกเล่นบ้างไหม ขอดูคาถาก่อนนะคะว่าดิฉันสามารถใช้คาถาอะไรได้บ้าง ฉันเสกอีที่ได้มาไม่ได้บุรุษไปรษณีย์ชื่อแครี่นะคะ แครี่แกเรต
Salmon, Tremonade, Ofrabatad.
เอ๊ะ คาถาสาปเป็นคังคก
Frabatad.
เฮ้ยพวกนี้เราต้องปลดล็อกนะคะคาถาพวกนี้นะคะ เวทมนต์ลึกลับเวทมนต์ลึกลับ กูไม่ได้ปลดล็อกสักอันเลยเหรอ อารมณ์เสีย อ่ะจดหมายมาแล้วคงจะเป็น ใบเนี่ยแหละค่ะใบบินเก็บเงินนะคะ โอเคค่ะได้เวลาเรียกแท็กซี่ ได้เวลาชวนผู้ชายไปเดทแล้วค่ะ กอด มอร์ติเมอร์ ไป downtown ค่ะ
Kamaltnala?
แจ๋วฉันแทบจะเราไม่เห็นไหมผู้ชายหลงฉันจริงๆด้วยอะค่ะคุณพักแต่
Gomala.
เอ๋ดีใจจังเลย แท็กซี่มาเร็วค่ะ อ้อยอ้อยอ้อยมารอค่ะโหวิ่งเลยนะคะผู้ชายไปเดทกับผู้ชายครั้งแรกค่ะ ความใฝ่ฝันของฉันเลย ตกลงค่ะ เไปแล้วนะคะคุณ ร้านไหนดีล่ะ เดทแรกฉันต้องให้มันดูแบบ ให้มันดูแรดๆหน่อยยิ่งใกล้ๆมืดแล้วด้วย ถึงแล้วค่ะอุ๊ยตายแล้วมาบรรยากาศโพเพ ที่รักค่ะทำอะไรคะที่รักจะทำอะไรฉันคะโอ้ย อ๋อตายแล้วรู้สึกดีจังเลยอะค่ะคุณพวกเธอ
Tut,
อ๋ออยู่ไหนคะเนี่ย
Eh.
เดี๋ยวเรามาทานอาหารด้วยกันนะคะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ชุดประหยัดเมนูพิเศษชุดระเบิดกระเพาะอุ้ยตายแล้วแปลได้แซ่บมากเลยค่ะชุดระเบิดกระเพาะ ไมเทเมอร์ไปกินข้าวกันเถอะฉันหิว
Ah,
โอเคค่ะ
whatever.
แหมพอบอกเลี้ยงนี่เดินนำเลยนะคะ อ้อยอ้อยอ้อย อันนี้ค่ะเราต้องมาให้เขาหาโต๊ะให้ก่อนนะคะ พี่คะพนักงานไปไหนคะทำงานช้าเดี๋ยวฉันแจ้งผู้จัดการเลยนะคะ เร็วๆค่ะอุ๊ยพนักงานคนนี้หล่อจังเลยอะ
Habesh.
พนักงานคนนี้ หล่อ
Hey, Dakalu.
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอเคค่ะ
Hadiji.
อุ้ยได้นั่งโต๊ะริมนะคะเราต้องหมุนมุมกล้องให้เห็นชัดๆหน่อยเอ๊ะเห็นแล้วค่ะคุณว่าเธอ ขอเมนูหน่อยสิพี่ หล่อนะคะเนี่ยซื้อได้ไหมคะพนักงานร้านเนี้ย
Marcher. Is blue banana.
คุณชอบดูหนังไหมอ่ะ ผมไม่ชอบดูหนังครับ เอ๋มอร์ติเมอร์ตอบมานะคะไม่ชอบดูหนัง อารมณ์เสียเดี๋ยวคุยไม่ถูกใจกัน เปลี่ยนเรื่องค่ะเป็นเรื่องท่องเที่ยว คุณชอบเรื่องท่องเที่ยวไหมอ๋อไม่ชอบเรื่องท่องเที่ยวอีก เป็นผู้ชายที่แบบว่าน่ารำคาญอะเรื่องเงินล่ะ โจรขโมยเงินอะไรเงี้ยก็ไม่ชอบอีก อาหารล่ะคะ มึงไม่ชอบอะไรสักเรื่องเลยเหรอ ดนตรีล่ะ อ๋อไม่ชอบดนตรีอีก
Loud.
สงสัยเดทแรกของดิฉันต้องล่มแน่ๆเลย นะสะกิดเท้ายั่วผู้ชายหน่อยละกัน คุณขาคุณขา
Da is the wild
คุณขาอ่ะ เป็นไงล่ะคะคุณล่ะอ้าว ทำไมต้องหงุดหงิดด้วยล่ะดิฉันก็แค่อยากสะกิดให้มันน่ารักน่ารักอ่ะงั้นกอดกัน ครั้งแรก
Me me meow me me meow la la ho hey.
Setun Tuanas.
ตัวเองคะมากอดกันค่ะ
Oh, well,
อะไรคะนี่อีป้าเนี่ย อีป้านี่มาทำอะไรคะ ไปไกลๆค่ะ อย่ามายุ่งกับดิฉัน กอดกันค่ะที่รักกอดกัน อะไรอีแก่
Underwasted.
อีแก่สารแนอะไรเนี่ยฮะคนก็จะจีบกัน ฉันต้องชื่นชมผัวเขา อีมารหัวใจอีแก่อีคัมเพิลบัตทอมบัตทอมที่แปลว่าตูดใช่ไหม อีแก่นี่ ทำไมฉันกอดไม่ได้ล่ะซุกไซก็ไม่ได้อ่ะ
It go down to one taking down.
เดทแรกฉันล่มไม่เป็นท่าเลยผู้ชายไม่ยอมอะไรสักอย่างเลย แถมมีอีแก่มาวุ่นวายอีก โอเคค่ะอาหารจานแรกมาแล้วค่ะเป็นสลัดนะคะ เป็นออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟ รีบรีบแดกค่ะ ขอโทษนะคะมอร์ติเมอร์ดูเหมือนว่าคุณกับฉันจะไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ ขอโทษนะคะฉันคงเดทกับคุณต่อไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อารมณ์เสียนะคะ ซื้อแหวนเพชรใส่เองก็ได้ค่ะอารมณ์เสีย เดทกับผู้ชายไม่ได้เรื่อง ไหนดูซิ มีตายแล้วอันนี้สวยจังเลยอ่ะพี่คะหนูซื้ออันนี้ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะพนักงานซีรินิตี้ ซื้อแหวนเพชรนะคะ โอเคค่ะ พี่ดำๆคนนี้ท่าทางจะดีจังเลยขอรู้จักหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่ที่ตัวดำๆคนนี้พี่ขา
Oh, voilà.
สวัสดีค่ะ นี่ฉันต้องคู่กับคนแบบนี้แน่เลย ไหนดูซิว่าสนใจตรงกันไหม
Is
ถ้าสนใจเดี๋ยวจะเสกกระชับความสัมพันธ์นะคะริชาร์ดเหรอ
We queen.
อุ๊ยพี่เต้โรเจอร์นี่คะเขินจังเลยอะเจอพี่เต้โรเจอร์น่ะ เดี๋ยวเสกคาถา
Sto wala tunu.
พี่ไม่ชอบเรื่องขโมย
Foi,
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
is back
เรามีความสนใจตรงกันและเรามีความสนใจด้านดนตรีเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะกระชับความสัมพันธ์เราต้องเป็นเพื่อนกัน จาก10อุ๊ยตายแล้วกระทรวงเวทมนต์มาจัดการดิฉันแน่เลย ฉันแอบใช้คาถาในทางที่ผิดนะคะ ฉันต้องหลบละค่ะฉันต้องหลบหนีละค่ะ กระทรวงเวทมนต์วิ่งมาถึงไหนแล้ววิ่งเข้ามาในนี้แล้วโอมเพรียงหลบหนีค่ะเรียกแท็กซี่กลับบ้านค่ะอ้อยอ้อยอ้อย ฮัลโหลว้ายว้ายวิ่งมาทางนี้เดี๋ยวฉันต้องล่องหนย้ายมาที่นี่ค่ะฉันไม่อยากโดนหมายสาร แท็กซี่รีบมารับด่วนค่ะ ฉันไม่อยากโดนหมายสารของหล่อนฉันต้องหลบไฮ หลบมาที่นี่ค่ะมึงวิ่งตามมานี่กูก็ล่องหนย้ายมานี่ได้ นี่ค่ะฉันล่องหนย้ายไปหลายๆที่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะบริ้งเห็นไหมฉันก็หลบมาร้านนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งมา ฉันก็จะหลบมาตรงนี้อีก ระหว่างรอแท็กซี่นะคะ ฮะ ไหนคะหาฉันให้เจอสิคะ หลบเข้าไปในร้านนี้ก็ได้นะคะ อ่ะแท็กซี่มาแล้วค่ะดิฉันไม่โดนหมายสารแล้วค่ะรีบขึ้นแท็กซี่ค่ะ ไปไปไป เอ๊ะพวกเธอฉันรอดค่ะเอ๊ ยังไงล่ะคะไม่โดนค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะคุณ โอเคค่ะ ดิฉันเก็บขยะหน้าบ้านก่อนนะคะขยะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เมื่อกี้ผู้ชายทำให้ฉันผิดหวังนะคะดังนั้นฉันจะเก็บมันค่ะตอนนี้ฉันศึกษามาดีแล้วนะคะฉันสามารถเก็บมันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะโทรศัพท์ เชิญเพื่อนบ้านมา อุ๊ยจริงๆถ้าฉันจัดงานปาร์ตี้นี่ถ้าจะมันนะคะไม่เอาไม่เอายังไม่อยากสังหารหมู่ เรียกแท็กซี่เอ้ไม่ใช่โทรหาเพื่อนบ้าน เล่นไปเล่นมาเริ่มมึนเองแล้วนะคะคุณ โทรหามอร์ติเมอร์ มาบ้านฉันสิเธอ มาเลยมาเลย เห็นไหม
Snala.
ยังไงก็ ยอมแพ้ความสวยของดิฉันนะคะไอ้พวกนี้ โอเคค่ะพลังงานฉันเต็มหมดแล้วค่ะ โอเคนั่งก่อนนะคะ ไหนคะ มาเทเมอร์มาแล้วนะคะคืน ฉันก็ต้องต้อนรับนะคะจะหลอกเขามาฆ่าก็ต้องทำเนียนๆ เชิญเข้ามาค่ะ ทำไมไม่เข้าบ้าน ผัวค่ะสวัสดีค่ะ นี่ฉันว่าจะบอกว่าถึงเราจะแบบเข้ากันไม่ได้ในเดทแรกแต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ มอร์ติเมอร์เธอเป็นคนตลกนะเนี่ย ตัวเองเป็นคนตลกนะ ฮับยะแฮ อ๋อทำไมคุณมายืนตรงนี้คุณต้องเดินเข้ามาอีกหน่อย อย่างนั้นแหละ นี่ค่ะ อุปกรณ์ในการสังหารของดิฉันนะคะวันนี้ดิฉันขอเลือกเป็นพลุไฟค่ะพลุไฟนี้เลิศนะคะ แล้วก็ต้องมีพลุไฟเสร็จแล้วก็ต้องปูพรมด้วยนะคะปูพรมให้มันลุกไววอดนะคะนี่ค่ะ อันนี้ค่ะคุณพวกเธอ และไม่ต้องห่วงนะคะว่าดิฉันจะมายังไงดิฉันมีเวทมนต์แวบตัวเข้ามาได้ค่ะ อมเพียง อ้าวเข้ามาสิเข้ามาในนี้ฉันให้เข้ามาในนี้
Salabi Hupnik.
แล้วทำไมไม่เข้ามาล่ะ เข้ามาสิ
Ciao.
อะไรทำไมไม่เข้าไปในนั้นล่ะ สงสัยต้องขยายประตูเพิ่มอีกนิดนึง มาที่นี่ค่ะ
Get away.
จากนั้นเราก็ต้องเริ่มปล่อยจรวดค่ะ ปล่อยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบออกมานะคะไม่งั้นเราก็จะตายไปด้วยนะคะ โอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยว้ายไฟไหม้ไฟไหม้ อย่าเพิ่งตกใจสิคะหล่อนต้องรีบออกมาจากห้องนั้น เพรียงเห็นไหมคะเลิศไหมล่ะคะ ตอนนี้เราก็รอดูความสะใจที่ผู้ชายทำให้ฉันเจ็บ ไม่เลยไม่เลยขอให้ไม่ลุกที่พรมวายวอดกันไปเลยค่ะ ตายไหมกัน <laughs> สะใจจริงๆเลยค่ะคุณพวกเธอ สมน้ำหน้าค่ะ ยมทูตมารับศพไป ถึงแก่กรรมแล้วนะคะ <laughs> ในที่สุดดิฉันก็เริ่มร้ายได้อย่างเต็มตัว สมน้ำหน้านะคะคุณพวกเธอต่อไปนี้ใครทำให้ดิฉันไม่พอใจดิฉันก็จะฆ่าทิ้งแบบนี้แหละค่ะคุณ แมวดำที่ไหนมาเนี่ยค่ะคุณพวกเธอ